สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ Real Safe Haven นะครับหลุมหลบภัยที่แท้จริง คงจะได้รู้กันในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะครับเมื่อเจอ Real Crash การร่วง ร่มที่แท้จริง และ Real Panic นะครับความแตกตื่น ตกใจที่แท้จริงนะครับ เพราะแท้จริงแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจถึงส่วนลึก มันคือส่วนลึกในจิตใจคนนะครับ บางท่านก็คิดว่าในวิกฤตนี้ Safe Haven หลุมหลบภัยที่แท้จริงนะ Real Safe Haven คือเงินสดนะ หลายท่านก็คิดว่าเงินสดเนี่ย จะทำให้อยู่รอดปลอดภัยได้ตลอดวิกฤต นะครับในรอบนี้นะครับวิกฤตเศรษฐกิจการเงินครั้งใหญ่สุดของโลกทีเดียว ในรอบศตวรรษนี้ นะบางท่านก็เชียร์นะว่าต้องเก็บเงินสดนะครับเพราะว่าเกิดวิกฤตเงินฝืด นะครับ บางท่านก็พูดถึงว่าต้องเก็บเป็นเงินสกุลหลักของโลก นะครับอย่างเช่น เงินดอลลาร์ เพราะดอลลาร์เนี่ยนะครับหลายท่านเชื่อว่ามันเป็นเงินสกุลหลักของโลกฮะพิมพ์ออกมาได้มากเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อ เพราะว่าทฤษฎี ของการเงินยุคใหม่นะครับเขาเรียกว่า Modern Monetary Theory ที่หลายท่านเรียกย่อๆว่า MMT นะทฤษฎีตัวนี้บอกว่า ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินสกุลหลักของโลกนะครับเป็นเงินสำรองของโลกทั่วโลกต้องการครับเพราะเวลาเขากู้ยืมเงินกัน เขาซื้อขายกันอยู่ในเทอมของดอลลาร์ แปลว่าดอลลาร์ต้องใช้ตลอดไป นะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นพิมพ์เท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาครับเงินสกุลหลักของโลกเช่นดอลลาร์ บางหลายท่านก็มองว่าดอลลาร์เนี่ยแหละครับคือ Real Safe Haven นะครับ เป็นหลุมหลบภัยตัวจริงของแท้ นะ บางท่านก็บอกไม่ใช่ครับ บางท่านก็มองไปถึงนะสิ่งที่ประวัติศาสตร์นะพิสูจน์มา อย่างยาวนาน นะครับว่า Real Safe Haven นะหลุมหลบภัยตัวจริงของจริงแท้จริงเนี่ย มันคือโกฮะ คือทองคำ นะเพราะว่าย้อนไปในประวัติศาสตร์นะหลายพันปี นะทองคำครับ เป็นตัวพิสูจน์ว่ามันสามารถ storage wealth สามารถ preserve wealth มันสามารถที่จะเก็บรักษาและปกป้องนะมูลค่านะครับความมั่งคั่งของบุคคลได้ครับ เพราะว่าทองคำ1ออนซ์เท่ากันนะย้อนไปในปี 1900 ต้นๆนะครับ ที่ยังใช้มาตรฐานทองคำอยู่ นะราคาของมันเนี่ยเพียง 25 ดอลลาร์ต่อออนซ์ทองคำนะครับ พอต่อมานะก่อนที่จะมีการยกเลิกผูกติดดอลลาร์กับทองคำ ในสมัยของมาตรฐาน Bretton Woods Agreement นะครับ ราคาทองคำอยู่ที่ 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์ฮะ และพอหลังจากที่มีการยกเลิกผูกติดดอลลาร์กับทองคำนะครับ ราคาทองคำ ขึ้นไปสูงนะครับถึงประมาณ 850 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับในปี 1980 เพราะฉะนั้น นักลงทุนหลายท่านก็เชื่อว่าทองคำเนี่ยแหละครับคือ Real Safe Haven นะครับเป็นหลุมหลบภัยตัวจริงของจริงครับ นะไม่มีอะไรมาทดแทนได้ บางท่านก็มองถึงการเปลี่ยนแปลงทางนวัตกรรมเทคโนโลยีในสมัยนี้นะครับ ที่เรียกว่าเงินสกุลคริปโต เงินที่สร้างขึ้นมาจาก เขาเรียกว่า mathematics formula นะครับ อัลกอริทึมนะทางคณิตศาสตร์นะครับที่สร้างขึ้นมานะครับอย่างเช่น Bitcoin Bitcoin เป็นระบบ การเงินนะครับที่ไม่ได้ถูกควบคุมจากส่วนกลางนะจากธนาคารกลาง เป็นระบบที่เรียกว่า decentralization นะครับ แล้วมันมีปริมาณที่จำกัดนะมันก็จึงไม่ถูกพิมพ์ออกมามากมายเหมือนกับ fiat currency หรือเงินกระดาษ นั้นผู้คนก็มองว่านวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีใหม่ Bitcoin นะจะเป็น real safe haven นะครับ นะเหมาะสมกับยุคสมัยนี้ บางคนก็มองว่าทองคำล้าสมัยละนะ Bitcoin บางคนก็เรียกว่ามันเป็น digital gold เขาเชื่อแบบนั้นนะครับว่ามันเป็นทองคำเชิงดิจิตอล เอาละครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะอันนี้ต้องบอกว่าต่างคนก็ต่างมองนะมีเหตุผลของตนเอง บางท่านก็บอกว่า ไอ้ตัว real safe haven ที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่สิ่งเหล่านี้นะครับมันคือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ นะอย่างกูรูหลายท่านก็บอกว่าไอ้ตัว real safe haven ที่แท้จริงเนี่ยมันคือตัวที่มันไม่มีทางเนี่ยที่จะสูญเสียมูลค่า เพราะรัฐบาลค้ำประกันรัฐบาลนี่ล้มละลายไม่ได้ นะโดยเฉพาะรัฐบาลนะที่ นะเป็นผู้ที่ เป็นมหาอำนาจโลกนะเป็นผู้ที่ถือเงินสกุลสำรองของโลกอย่างดอลลาร์เนี่ย มันพันธบัตรรัฐบาล สหรัฐนะครับหรือพันธบัตรเอกชนดีๆเกรดดีๆเนี่ย นะแบบ Triple A เนี่ยนะครับมันคือ Real Safe Haven นะครับเป็นหลุมหลบภัยตัวจริงแท้จริง คือต้องบอกว่านักลงทุนทั่วโลกมีความคิดเห็นหลากหลายแตกต่างกันเหลือเกิน ตั้งแต่เงินสดดอลลาร์ทองคำ บิตคอยน์ พันธบัตรรัฐบาล แต่อีกไม่ช้าไม่นานนะครับ ผมเชื่อว่าเราคงจะได้รู้กัน นะครับ เมื่อเจอ Real Crash ครับ Real Crash คืออะไรครับ Real Crash คือ การร่วงล่ม ที่ไม่ใช่ปกติธรรมดา เป็นการร่วงล่ม ที่ใหญ่และรุนแรง ในมุมมองของกูรูท่านหนึ่งนะครับ คือคุณ ปีเตอร์ชิฟนะครับ ซึ่งเขาก็มองว่า มันรุนแรงในลักษณะที่ว่า ดอลลาร์นี่ collapse นะครับ คือสกุลเงินสำรองของโลกอย่างดอลลาร์เนี่ย ถึงการ ต้องล่มสลาย นะเกิดการ default นะของเงินดอลลาร์ มุมมองของคุณปีเตอร์ชิฟนะครับท่านนี้นะครับบอกมันจะเกิด real crash นะครับเกิดการร่วงร่ม นะอย่างรุนแรง นะถึงขนาดที่เรียกว่าต้องปฏิรูปเปลี่ยนแปลงกันเลยทีเดียวนะโดยเขาได้เขียนหนังสือออกมานะครับ ชื่อว่า The Real Crash นะ ไม่ใช่เฉพาะคุณปีเตอร์ชิฟนะครับกูรูนะทางด้าน เศรษฐกิจทางทองคำเนี่ยนะครับยังมีกูรูท่านอื่นอีกนะที่ผมทำคลิปออกมาต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายปี 63นะอย่างคุณแฮร์รี่เดนนะครับที่พูดถึง Big Crash 40% นะครับหรือคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับ นะที่พูดถึง The Bust 80% นะหรือว่าคุณอีกอนฟอนเกยสนะครับก็มองว่าจะเกิด The Burst 90% สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับบรรดากูรูผู้เชี่ยวชาญเนี่ย บอกว่า มันจะเกิด ในลักษณะที่ค่อนข้างรุนแรง นะมีทั้งที่บอกนะครับนะคุณ แฮร์รี่เดนนะพูดถึง Big Crash 40% ร่วงจากสูงสุดลงมา 40% แล้วไม่ทำ New High รอบใหม่ยาวนานเป็นหลายปีฮะ เขาบอกเป็นทศวรรษเลย นะครับ Big Crash 40% คุณ เดวิดฮันเตอร์ก็พูดถึง The Bust 80% นะครับร่วงเพลลงมาจากสูงสุดลงมาถึง 80% นะครับภายในเพียงแค่ 3-4 เดือน แล้วก็จะเกิดสภาวะเงินฝืดรุนแรง เงินเฟ้อติดลบอะครับ เป็นอยู่หลายปีนะครับ 2-3 ปีนะกว่าจะผ่านวิกฤตเงินฝืดแล้วพลิกกลับมาเป็นเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับ ส่วนคุณอีกอนฟอนเกยสนะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับนักลงทุนเนี่ยกำลังเข้าสู่กับดัก นะทางการเงินนะการลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงิน แล้วจะเกิดเรียกว่า the burst 90% นะคือเกิดการระเบิดออกนะครับอย่างรุนแรงนะในตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นร่วงลงมาถึง 90% นะครับคล้ายๆกับช่วงสมัย Great Depression ปี 1929 นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับในมุมมองผมเนี่ยนะ ต้องบอกว่ามันคือ Real Crash แล้วก็เป็น Real Panic นะครับเป็นความแตกตื่นอย่างแท้จริงถ้าเกิดเช่นนี้นะครับตามที่มุมมองของกูรูผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้พูดออกมาต้องบอกว่ามันคือ Real Crash ครับเป็นการร่วงล่มอย่างแท้จริงและเป็น Real Panic นะผู้คนเนี่ยแตกตื่นอย่างแท้จริงตรงนั้นแหละครับมันจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าอะไรคือ Real Safe Haven เป็นหลุมหลบภัยที่แท้จริงตัวจริงซึ่งเราจะได้รู้กัน ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับผมมองถึงว่ามันคือส่วนลึกในจิตใจคน ความกลัว เพราะว่าถ้ามันเกิด Real Crash และ Real Panic นะร่วงล่มที่แท้จริงและแตกตื่นแท้จริงเนี่ยส่วนลึกของจิตใจคนทางจิตวิทยานะครับคือความกลัวฮะ ความกลัวนี้แหละครับมันจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าอะไรคือ Real Safe Haven อย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องของแผ่นดินไหว อะไรคือ Safe Zone นะครับผู้คนเวลาเจอแผ่นดินไหวนั้นมันถึง ต้องเสี่ยงกับ มฤตยูความตายนะครับ มนุษย์จะเกิดความกลัว นะอย่างมากอย่างถึงที่สุด สิ่งนั้นจะพิสูจน์ครับว่าอะไรคือ Real Safe Haven หลุมหลบภัยที่แท้จริง หรือภัยสงครามนะครับที่มาถึงชีวิต มาถึงความอดอยากนั่นแหละครับมนุษย์จะตัดสินว่าอะไรคือ Real Safe Haven เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเวลาผมวิเคราะห์นะผมจะมองจากเหตุปัจจัย3ประการ มาประกอบกันครบ นั่นคือ นะเหตุปัจจัยทางพื้นฐาน Fundamental นะครับ เหตุปัจจัยนะเชิงของคณิตศาสตร์สถิติกราฟเทคนิคนะครับ และเหตุปัจจัยในเชิงของอารมณ์ความรู้สึกจิตวิทยา รวมถึงเรื่องของความกลัว นะครับภายในจิตใจลึกๆของมนุษย์เรา ถ้า3ส่วนนี้บรรจบกันเมื่อไหร่ ผมจะบอกว่านั่นแหละครับ เมื่อมนุษย์เจอ Real Crash และ Real Panic Real Safe Haven ก็จะเกิดขึ้น ซึ่ง เราทุกคนนะครับต้องใช้วิจารณ์ในการรับฟัง พินิจพิจารณาแล้วตัดสินใจด้วยตัวท่านเองเพราะทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ